เมนูกับข้าวเย็นของเราเนาะอ่ะตักเลยครับผม
ผักก่อนนะ
นึ่งปลาครับนึ่งปลานะครับผม
ผักก่อนนะคะ
ผักก่อนได้ นึ่งปลากับ ข้าวเหนียวร้อนๆมาแจ่วปลาแดก ปลาร้านะครับผม นึ่งปลานิลเนาะตัวไม่ใหญ่แต่กำลังดีครับผมกำลังงาม ตัวกำลังงามพี่น้อง
ซ้ำนี่ละแซ่บ
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไปก่อนนะครับ
โอเค
ตักเลยครับคีบเลย
อุ้ยตัวแข็งนะเห็นอย่างนี้นะ
โอ้ย
อย่างนี้น่ากินนะคะ
สวยๆเลย
เออ
สวยๆพี่น้องโอ้โห
นี่จ้า ตัวแข็งเป๊กเลย
เมนูกับข้าวมากินกับจารย์สุขเลยครับผม แซ่บๆร้อนๆเนาะ หลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็มากินข้าวมื้อเย็นอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับผมแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนเนาะ
นะครับไป มากิน ข้าวน้ำกันนะครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม มากินข้าวน้ำกันครับผมวันนี้มีเมนูนึ่งปลานะครับผมกับแจ่วปลาร้า
โอ้
มาแซ่บๆน้ำกันครับ
น้ำลายแตกน้ำลายสอ
ไป ลงมือเลยครับเดี๋ยวมันจะดึกจะเดินเนาะ
พร้อมเขา
นะครับผมทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับ
แจวพี่น้องแจว
มากินข้าวกับจารย์สุขนะครับผมแซ่บๆเมนูหนึ่งปลานิลน้อย ปลานิลน้อยเนาะ
ปลานิลน้อยจ้ะพี่น้อง
กำลังดีครับนี่ บ่ใหญ่หลายกำลังดี
พอดีเนาะ กินตัวใหญ่แล้วกันนี้เนาะ ลองตัวหน่อยๆเบิ่ง
เจอปลา เลยก็ลวกผัก
ผักกระหล่ำนะคะ
ผักกะหล่ำมันเข้ากันดีครับผักนี่จะหวานนะ
หอมพี่น้อง
กินร้อนๆอ่ะ แซ่บ นึกว่าอยู่เถียงนาหน่อยพอแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะครับผม
ปลานัวครับ นัวบ่
มักไปสองมือ
มักไว้สองมือแต่พี่น้องได้ผลครับ
เราหมักไว้สองวันแต่เราต้องแช่ตู้เย็นนะครับผมเต็มไม่ต้อง
แช่ต้องฟิตจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่เชิงว่าให้มันฟิตแห้ง
ใส่ช่องฟิตไว้ หมักไปก็แช่ฟิตไป2 วัน มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังดี
คันบ่ฟิตมันสิเน่านะ
ถ้ามันฟิตจะเน่า เน่ามันจะ ไม่น่าทานไม่น่ากินเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
แจ่วก็หอม
แซ่บๆนำกัน อุ้ย
บักพริกขั่วเอง
ก้างมันอาจจะเยอะหน่อยเนาะ แล้วก็กินนะครับระวังเอาเนาะ
เลือด อืม
ยอดละ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเมนูที่ แซ่บสุดยอดแล้ว
กินผัก
เป็นผักจิ้มแจ่ว ทีเด็ดทีเด็ด ผักลำนึ่งปลา เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย มาเลยครับผม ใครที่กำลังเลิกการเลิกงานกันเลยเนาะ มากินแซ่บๆนำกัน เมนูเจริญอาหาร
เพว่าส่งรูป อะไร
อุ้ย โอ้โหสุดยอดแล้ว
ผักกะหล่ำหมูหวานนะ
หวาน เป็นกับหนึ่งปลาเข้ากัน ป้าลีไม่มาแล้ววันนี้
ไม่
ขอท้าพี่น้อง แซ่บๆ เนื้อ เนื้อกำลังดีหวานหวาน อืม
อืม
ครับ
นัวนะ
นัวลึก อืม
พริกก็หอมดี
จำเบะจำเบะ เราเอากลางมันออก
คีบ
อืม อืม อืม
อืม
มื้อนี้
ถึกปาก
กินข้าวไวมันเลย เลิกงานเร็ว อ๋อ ที่สอง พี่น้อง กินให้มันอิ่มเนาะ มันจะพักผ่อน อืม
ครีมมันก็แซ่บเลยพี่น้อง มันๆ
คัก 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 โอเคเนาะ เนาะ สมแก่เวลาเนาะ จารย์สุขกับแม่แพรวาก็จะขอตัวลำลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เนาะ คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ